ตอนที่เราอ่านเรื่องนี้เราก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวแฟนตาซีพีเรียดธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ ตอนเล่ม1เล่ม2อ่ะมันก็ใช่ แต่พอเล่ม3ปุ๊บไอเชี่ยนี่มันเริ่มไม่ใช่ละเวอร์แบบนี่มันแอบหักมุมเหมือนกันนะเนี่ย คือตอนแรกเราไม่ได้เดาว่ามันจะมาใน way นี้เลยเว้ย เป็นเรื่องที่เราบอกเลยว่ามันครบทุกรสชาติทั้งงานภาพเนื้อเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็ความ comedy ที่ทำให้รู้สึกว่าเรื่องมันไม่ได้หนักจนเกินไป อยากแนะนำให้สายเสพเนื้อเรื่องมีติดบ้านกันเอาไว้นะคะ นั่นก็คือเรื่องบทเพลงกล่อมฝันยามตะวันสาง เรื่องนี้อยู่ใน Light Zone อายุ 16 ปีขึ้นไปสามารถอ่านได้นะคะ เป็นแนวแฟนตาซีดราม่า mystery มีปมให้เราได้ตามทุกเล่ม ปัจจุบันออกมาจนถึงเล่ม 5 แล้ว แล้วฉันที่เพิ่งอ่านเล่ม 5 จบก็คือแบบ นี่มันแบบอะไรกันวะเนี่ย คือเรื่องของเรื่องอ่ะดูจากหน้าปกแล้วเราน่าจะคิดกันว่าเออมันจะเป็นแนว setting แฟนตาซียุคโบราณอะเนาะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่ถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก ไม่มีใครบนเกาะที่เคยเดินเรือออกนอกทะเล ข้อห้ามของคนบนเกาะแห่งนี้ที่สืบต่อกันมาก็คือห้ามไปที่ทะเลตอนกลางคืน และในทุกๆคืนจะมีผู้ปัดเป่าออกมาต่อสู้กับทะเลดำเพื่อปกป้องคนในหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ว่าทะเลในตอนกลางคืนนั้นมีอะไรอยู่ หรืออาจจะรู้แต่ว่ากลับมาบอกใครไม่ได้ สิ่งที่เป็นเหมือนตำนานอย่างผู้ปัดเป่านั้นจะอาศัยอยู่ที่กระท่อมริมทะเล ไม่เคยมีใครเห็นหน้า แต่ว่าในทุกๆวันคนในหมู่บ้านจะพากันผลัดเปลี่ยนเอาข้าวของเครื่องใช้และของกินไปให้ อารมณ์ประหนึ่งของเซ่นไหว้อะซึ่งพระเอกของเราอย่างน้องอัลโต้ในวัย10ขวบเนี่ยถูกลูกพี่ลูกน้องหลอกให้เอาของไปให้ท่านผู้ปัดเป่าจนถึงในกระท่อม คือปกติแล้วทุกคนเขาเอาวางไว้หน้าบ้านเพราะไม่กล้าเข้าไปอ่ะก็เลยทำให้พบกับเด็กชายผมขาวที่มีปานดำขึ้นที่แขนและขา รวมถึงตรงหน้าผากที่มีสัญลักษณ์ของดอกไม้ แค่มองปราดเดียวก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่คนธรรมดา นี่จะต้องเป็นผู้ปัดเป่าในตำนานอย่างแน่นอน และนั่นก็เป็นการพบหน้ากันครั้งแรกระหว่างเอวากับอัลโต้ แต่ถึงแม้ว่าท่านเอวาเขาจะมีหน้าตาแล้วก็รูปร่างคล้ายกับเด็กที่อายุยังไม่ถึง 15 ดี แต่ความจริงแล้วท่านเอวาเขาอายุ 18 แล้วนะ แต่เป็นเพราะว่าคำสาปของปานดำที่ส่งผลทำให้ยังคงรูปร่างของเด็กอายุ 10 กว่าขวบอยู่ ปกติแล้วคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ปัดเป่าเนี่ยอายุจะไม่ยืนทำงานได้แค่ไม่กี่ปีก็คือตุยไซโยนาระ ยิ่งปานดำขึ้นเต็มทั่วร่างเท่าไหร่เวลาก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น ปกติแล้วคนในหมู่บ้านนะเขาจะไม่ค่อยอยากยุ่งกับผู้ปัดเป่าเท่าไหร่ไม่ว่าจะด้วยความกลัวหรือว่ารังเกียจ แต่ไม่ใช่กับเจ้าหนูอัลโต้ค่ะ เพราะเขาเห็นพี่คนสวยนี้ก็คือกระโจนเข้าหาเป็นลูกหมาบ็อกแบ็กและยิ่งได้เห็นท่าทีของท่านเอวาที่เป็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าท่านเอวาต้องพึ่งพาเขาแล้วแหละ เพื่อตอบแทนท่านเอวาที่คอยปกป้องคนในหมู่บ้านจากทะเลดำในตอนกลางคืนอัลโต้ผู้นี้จะเป็นคนปฏิบัติท่านเอวาในตอนกลางวันเองเกาะติดพี่เขาเป็นปลิงเหนียวหนึบซึ่งปกติแล้วอ่ะถ้าเด็กคนไหนถูกรับเลือกให้เป็นผู้ปัดเป่าแล้วมักจะมีชีวิตอย่างโดดเดี่ยว แล้วก็ตายอย่างโดดเดี่ยว ในแต่ละเดือนแต่ละอาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีคนจากศาสนาจักรคอยมาเช็คดูอยู่ตลอดว่าเออเด็กคนนี้เป็นยังไงแล้วบ้าง จะเหลือเวลาอยู่เท่าไหร่วัฏจักรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนจากศาสนาจักรอ่ะเห็นเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าวันหนึ่งมันดันมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้น เพราะว่าในช่วงเวลาที่ท่านเอวาได้อยู่กับอัลโต้เนี่ยรู้สึกว่าอาการมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับเป็นสัตว์เลี้ยงบำบัดอะไรประมาณเนี้ยทั้งที่ท่านเอวาควรจะมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่ไม่เกิน 2 ปี แต่กลับมีชีวิตอยู่ได้มาจนถึง 8 ปี เรียกว่าน่าจะเป็นผู้ปัดเป่าที่มีอายุมากที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่ารูปร่างจะไม่ได้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้น แต่ก็ถือว่ามีการโตขึ้นมาบ้าง รวมถึงปานเองก็ค่อยๆ จางหายไปจนเหลือแค่ปลายนิ้วเท่านั้นแทบจะเป็นคนปกติเลย ในขณะที่ผู้ปัดเป่าคนอื่นพากันทยอยเสียชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการคัดเลือกใหม่เรื่อยๆ แต่ว่าท่านเอวายังอยู่ตรงนี้ สาเหตุมันเป็นเพราะว่าอะไร มันเป็นเพราะว่าอัลโต้หรอ หรือมันจะมีสาเหตุอื่นอีกไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องทะเลดำคือคนที่จะสามารถลงไปในทะเลดำได้อะจะมีแค่ผู้ปัดเป่าเท่านั้น หากคนบนเกาะคนอื่นลงไปก็คือตุยนะคะ แต่อีกหนึ่งคนที่สามารถลงไปคลุกคลีอยู่กับทะเลดำได้นั่นก็คืออัลโต้จนมันมีอยู่วันหนึ่งที่อัลโต้จะต้องเข้าไปในเมืองที่เป็นสถานที่ตั้งของศาสนาจักรคือในเกาะนี้มันไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นหรอกเดินทางแค่ไม่กี่วันก็สามารถข้ามเมืองได้ละแล้วดันไปรู้ความลับเรื่องต้นอ่อนหรือก็คือคนที่จะมาสืบทอดการเป็นผู้ปัดเป่า รวมถึงความลับของทะเลดำยิ่งสืบไปสืบมายิ่งทำให้รู้ว่าบนเกาะเนี้ยมันมีบางอย่างที่ไม่ปกติทำไมเกาะนี้ถึงถูกตัดขาดจากโลกภายนอก แล้วทำไมหลายร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยถึงไม่มีเรือลำไหนแล่นผ่านมาที่เกาะนี้เลย แต่ถึงแม้จะไม่มีคนผ่านมาที่เกาะนี้ แล้วเทคโนโลยีบางอย่างในเกาะนี้มาจากไหน ทั้งวิทยาการการแพทย์หรือแม้แต่กระทั่งของบางอย่างที่ไม่ควรจะมีอยู่บนเกาะนี้ก็ยังมีอยู่ได้ ความลับของทะเลดำมันคืออะไร แล้วทำไมถึงมีแค่ผู้ปัดเป่าเท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับทะเลดำได้ ทะเลดำมันเป็นศัตรูจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าความจริงแล้วคนบนเกาะกันแน่ที่เป็นศัตรู คือยิ่งอ่านอ่ะยิ่งขุดถึงความเน่าเฟะของคนที่มีอำนาจในเกาะนี้อะคนบนเกาะอ่ะไม่รู้อะไรหรอกถูกปิดหูปิดตาเอาไว้ แต่ว่าคนที่ควบคุมเกาะนี้อยู่เนี่ยสิแม่งโคตรน่ารังเกียจ แต่ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องมันจะดูแบบมีอะไรเยอะ แต่ love line ก็คือดีมาก คือความรักของอัลโต้กับเอวานี่มันเป็นอะไรที่โคตรจะบริสุทธิ์ ก่อนที่ท่านเอวาเขาจะมีน้องอัลโต้เข้ามาในชีวิตอ่ะเขาแบบใช้ชีวิตได้แบบเลื่อยเปื่อยมากๆ เขารู้แค่ว่าหน้าที่ในวันนี้มันคืออะไร แล้วก็รู้แค่ว่าวันข้างหน้าเขาจะต้องตาย อดีตของท่านเอวาคือเป็นอะไรที่อ่านแล้วแม่งโคตรทรมานใจ คือเด็กคนนึงไม่สมควรที่ต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้อัลโต้ถือว่าเป็นแสงสว่างในชีวิตของท่านเอวาจริงๆ เป็นแสงตะวันยามเช้าของท่านเอวาที่ต้องต่อสู้ในยามค่ำคืนมาโดยตลอด สมแล้วที่เป็นมังงะ BL Award นะฉากกุ๊กกิ๊กน่ารักของสองคนนี้คือตอนอ่านแล้วแบบใจฟูมากๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบ NC แบบจ๋าๆ แล้วก็เขาก็ยังไม่ได้มีอะไรกันด้วยแหละ ยิ่งลายเส้นก็คือสวยตาแตกแหกระเบิดไปเลย เรื่องนี้จะมีเล่มธรรมดากับเซต special นะคะ ซึ่งเราแนะนำมากๆให้หาแบบเซต spe มาอ่าน เพราะว่าเล่มที่เป็นเล่ม special อ่ะมันเป็นอะไรที่ fulfill สุดๆ คือไม่ได้อ่านอ่ะถือว่าพลาดก็ได้นะ เป็นอีกหนึ่งเล่มที่เรา cheer up ชอบชอบมาก ให้4ให้ 5 ดาวเลยเรื่องนี้ลิขสิทธิ์อยู่กับสำนักพิมพ์ First Love เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ มีทั้งแบบรูปเล่มแล้วก็อีบุ๊กนะ ไปตามกันได้ Enjoy reading ค่ะ